นับว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับระหว่างปัตเตอเลี่ยน shunmei 808A และกับ VGR V-003 ตัวนี้นะครับถ้าบ่เกี่ยงเรื่องราคานี่สิเลือกตัวใดผมเลือกตัวนี้ครับผมบอกตรงๆว่าผมเลือกตัวนี้นะครับแต่ว่าคนที่ถามนี่เอาไปใส่ในจุดประสงค์ใดครับท่านเอาไปใส่ในจุดประสงค์โดยที่แบบเริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยเริ่มต้นจากการที่เขาเรียนตัดผมนี่ผมก็สิแนะนำตัวนี้นะครับท่านแบบมือโปร professional อยู่แล้วก็แนะนำตัวนี้ครับผมสาเหตุที่อยากสิแนะนำตัวนี้คันคนที่เรียนตัดผมใหม่ๆเพราะว่าตัวนี้น้ำหนักมันเบาครับเวลาเขาทำงานเนี่ยมันที่ได้คุ้นชินกับอุปกรณ์เวลาเขาสะบัดจังซี่นะมันก็สิบ่มีน้ำหนักอย่างที่มันหนักจนเกินไปเด้ผมว่ามันพอดีนะสำหรับคนที่เรียนตัดผมใหม่ๆจนถึงเปิดร้านก็สามารถใส่ตัวนี้ได้เลยครับเด้อแต่ว่าคนที่แบบ professional อยู่แล้วก็ใส่ตัวนี้ครับผมใส่ตัวนี้นะจริงๆอะใส่ได้ทั้ง2ตัวครับผมแต่ว่าสิใส่ตัวนี้ก็ได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยรอบมันนิ่งเด้มันสิบ่คือตัวนี้เด้อันนี้ทางที่รอบตกลงมาก็มีรอบขึ้นสูงก็มีแต่ว่าตัวนี้สินิ่งตลอดเวลาครับผมตัวนี้ปรับความแรงได้2ระดับครับผม แบบนี้ครับตัวนี้ปรับความแรงได้2ระดับแต่ว่าตัวนี้เวลาเราตัดเจอผมหนาๆห้าลังเทียมันก็สิมีรอบตกแน่นะครับ มันก็สิมีรอบตกแน่แต่ว่าความแรงของมันก็สิอยู่ประมาณ นี่แหละครับ ใกล้เคียงกันแต่ว่าคันตัวนี้ปรับความแรงขึ้นอีก มันก็สิเหนือกว่าตัวนี้เสียงสินิ่งกว่าครับเสียงสิบ่ดังแฮงแต่มีข้อเสียอย่างเดียวก็คือมันเป็นโลหะทั้งหลังนี่มันสิค่อนข้างหนักแน่จักหน่อยคันเป็นช่างใหม่นี่ก็สิบ่คุ้นชินเวลาสะบัดก็ต้องฝึกใส่ฟันรองใส่อีหยังไปอีกแต่ว่าผมก็แนะนำคันเป็นช่างใหม่ก็แนะนำตัวนี้ถ้าเป็นช่างมือ professional แล้วก็สามารถ control น้ำหนักมือเจ้าของได้แล้วฮู้น้ำหนักว่าเฮาสิลงน้ำหนักในการตัดแบบจังใดห้างเที่ยน้ำหนักมันหลายอันนี้หัวลูกค้าเด้สมมุติว่าตัดจังซี่นะห้างเที่ยไปเคาะไปจังซี่มันหนักโพดไปเคาะไปอิหยังหัวเขานะเจ็บเด้ครับผมบอกตรงๆเลยนะก็มีประมาณนี้ครับผมคันให้ผมเลือกตัวใดผมก็เลือกตัวนี้เพราะว่าตัวนี้นี่มันใช้งานถือว่าแจ่มเลยแหละเพราะว่าเจอผมหนาๆมาผมใส่เต็มที่เลยผมหนาผมเคยเจอมาแล้วที่เป็นคนลักษณะผมหยิกแล้วก็หนาตัด skinhead จังซี่แหละไว้ผมใส่เกียร์2ใส่เต็มที่เลยครับตัดไปจังซี่แหละเขาจวดๆว่าผมก็ไถเต็มที่เลยแล้วเว้ยตัวนี้แน่นอนครับผมแต่ว่าตัวนี้คันเจอผมหนาๆแบบว่าผมหยองแล้วก็ผมแบบอยากโศกเนาะแบบหยองๆคักๆนะหยิกผมหยิกคักๆเลยแล้วที่นี่ก็เป็นผมหนาพร้อมนะคันตัวนี้ไถไปห้างเที่ยวมันบ่ค่อยเข้านะครับมันก็เข้าอยู่แหละแต่ว่ามันก็สิเขาต้องถอยกลับมาแล้วก็ค่อยยู่ไปใหม่นะเขาสิไถยาวสาวเดียวบ่ได้คือต้องตัวนี้นะตัวนี้นี่ยาวสาวเดียวเลยนะครับบ่มีการหันหน้าหันหลังได้ใส่อย่างเดียวไถอย่างเดียวครับผมตัดเกียร์2พังเต็มที่ครับผมตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบมักแบบ advance แน่จักหน่อยแต่ว่าผมไปเบิ่งในเว็บนึงก็ราคามันก็ถูกอยู่นะ คันอยากได้ก็ลิงก์ด้านล่างเด้อผมทิ้งมาอยู่คันกดเข้าไปก็ลองไปหาเบิ่งครับผมลองไปหาเบิ่งเด้อผมทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้อยู่แอปสีฟ้านะครับเด้อแอปสีฟ้าที่ถูกกว่าตอนนี้แห้งราคาถูกครับอยู่ประมาณ880 บาทนี่ละมั้งช่วงที่ว่าผมซื้อนี่อันนี้มัน 1,300 พุ่นเด้ครับช่วงที่ผมซื้อมัน 1,300 ตอนนี้มันราคา880 บาทเห็นช่วงนึงมันขึ้นไป 2,000 กว่าพุ่นนะครับขึ้นลงขึ้นลงปานหุ้นมาตัวนี้แต่ว่าผมก็แนะนำตัวนี้ครับผมคันให้ผมเลือกอีหลีแบบว่าบ่เกี่ยงราคาผมก็เลือกตัวนี้แหละแต่ว่าถ้าเป็นช่างใหม่อีหลีผมก็เลือกบอกให้เอาตัวนี้คันสิเอาตัวนี้ก็ได้ครับผมคันเจ้าเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าสามารถ control ได้แล้วรู้ว่าน้ำหนักตัวเองเนี่ยสามารถ control จังใดเนี่ยผมก็บอกเอาตัวนี้ดีกว่าครับผมแต่จริงๆก็เลือกได้2ตัวแต่ว่าน้ำหนักการให้คะแนนผมก็จะเอาให้ VGR ตัวนี้ครับผม VGR V-003 ตัวนี้ปรับความแห้ง2ระดับ ก็มีประมาณนี้ครับก็ถ้ามักจังใดก็กดไลค์กดติดตามไว้ให้ผมในเด้อแต่ว่าคันอยากได้อีหลีก็กดลิงก์ข้างล่างครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เข้าไปกดเข้าไปซื้อรถบ่ต้องเฮ็ดหยังหมู่เจ้าผมหามาให้แล้วผมเอามาเสิร์ฟได้ขนาดนี้เจ้าสุดยอดมันก็สุดยอดเลยแหละเจ้าว่าบ่กดเข้าไปแล้วก็ซื้อแค่นั้นแหละแล้วก็กรอกชื่อที่อยู่อย่างของเจ้าไปแค่นั้นแหละครับน่าจะเป็นแต่ว่าส่งมาจากประเทศจีนแต่ที่ไทยได้ถาเนี่ยจักหน่อยเพราะว่าประเทศไทยเราบ่ค่อยมีหรอกผมเนี่ยอาจจะเป็นสั่งมาจากจีนครับผมก็ประมาณนี้ครับคันอยากได้ก็คลิกลิงก์ด้านล่างเอาคันมีคำถามจังใดก็สามารถถามผมมาได้นะคันผมตอบได้ผมก็สิตอบถ้าผมตอบบ่ได้ผมก็สิกดหัวใจให้นะผมก็ผ่านเลยครับนี่ครับผมขอบคุณครับผม